ครับจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มบัญชีธนาคารเพื่อใช้ในการรับเงินเวลาเราขายเหรียญแบบ peer to peer นะครับ ซึ่งเป็นวิธีการถอนเงินสดโดยการขายเหรียญคริปโตให้กับคนที่รับซื้อในโหมดการแลกเปลี่ยนแบบ peer to peer โดยที่ผู้รับแลกเปลี่ยนหรือผู้รับซื้อจะโอนเงินสดเข้าโดยตรงกับบัญชีธนาคารของเรานะครับ ซึ่งเป็นวิธีการเมื่อเราเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา ให้เรากดเมนูโปรไฟล์ที่อยู่ทางด้านบนซ้ายมือนะครับ ระบบจะพาเราเข้าสู่หน้าการตั้งค่าชำระเงิน ให้เราเลือกที่เมนูวิธีการชำระเงินผ่าน พี ทู พี หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดปุ่มเพิ่มวิธีการชำระเงินใหม่ ซึ่งในหน้านี้นะครับ เราจะสามารถเลือกวิธีการชำระเงินได้ สาม รูปแบบ คือ Bank Transfer Western Union และ True Money นะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะเลือกเป็นแบบ Bank Transfer นะครับ หลังจากที่เรากดปุ่ม Bank Transfer เข้ามาแล้วนะครับ ให้เราใส่รายละเอียดบัญชีธนาคารที่เราจะใช้ในการรับเงินนะครับ หลังจากนั้นกดปุ่มยืนยัน ชื่อบัญชีที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็จะปรากฏอยู่ในหน้าวิธีการชำระเงินแบบ พี ทู พี ขั้นตอนในการเพิ่มบัญชีรับเงินนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อย ซึ่งหลังจากที่เราทำกำไรและได้เหรียญคริปโตจากโหมดการลงทุนต่างๆแล้วนะครับ ก็สามารถนำเหรียญเหล่านั้นนะครับไปขายในโหมด พี ทู พี ซึ่งจะมีผู้รับซื้อหรือตั้งร้านรับแลกอยู่นะครับ เราก็สามารถนำเหรียญคริปโตไปแลกตามร้านเหล่านั้น และรับเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีที่เราลงทะเบียนไว้ได้เลยทันทีนะครับ ซึ่งวิธีการขายเหรียญแบบ พี ทู พี นะครับ จะขอกล่าวไว้ในคลิปถัดไปนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามการอัปเดตข้อมูลข่าวสาร รีวิว โปรโมชั่น โปรเจกต์พิเศษ และเทคนิคการลงทุนจากทางช่องของเราด้วยนะครับ